ก็เราก็จะมาปล่อยน้ำกัน วันนี้แล้วก็ดูทุเรียนครับผม ทุเรียนที่ว่าเราจะทำยังไงต่อไป ก็เริ่มแต่งแขนงครับ ไล่แต่งแขนงแขนง เล็กออก พร้อมที่จะทำรุ่นต่อไป นี่รุ่นนี้ก็ อีกประมาณ เดือนหนึ่งครับเอาแบบแก่ๆเลย เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งคือหนามเนี่ย มันจะต้องหด ปลายต้องแห้ง ร่องนี้จะต้องสีนี่ สีเขียวเนี่ยเริ่มจางหายเป็นออกสีน้ำตาล มันถึงจะแก่หนามนี่ต้องหด ตรงนี้ต้องปูด ต้องอิ่มเต็มที่ยิ่งถ้าแก่ดีตรงนี้ปีนี้คือแก่จัดเลยครับก็ พากันมาดู วิธีมัน วันนี้ทุเรียน5 ปีครับผม ใบไม่ดีเท่าไหร่แต่เราก็จะทำบำรุงต่อไป ก็มาดูกัน แนวทาง ก็ปล่อยน้ำอยู่ครับวันนี้ มาดูต้นนี้ต้นนี้ก็ทุเรียน5 ปีเหมือนกัน แต่ไม่พุ่ง ที่ผมถ่ายเพื่อนดูชุดที่แล้วอะ ว่ามันติดมันจะร่วงมันไม่ร่วงเฉยเลยอ้าวดู นี่อย่างน้อยมีนะครับนี่หลายลอนนะแต่ละลูกนี่ ดูร่องมัน นี่ก็ลูกละโลนะ นี่ ลูกละโลนะครับนี่ ลูกละโลนี่ก็คือถ้าผ่าออกมานี่บอกตรงเลยถ้าโลละ100 กว่าบาทนี่ ลูกนี้เนื้อได้แค่ไม่กี่ ถึงขีดหรือเปล่าผมไม่รู้ ขีดหรือ2 ขีดไม่รู้เนี่ย แต่มันก็ติดอ่ะติดให้เราได้ดูได้ชิม ต้นนี้ก็จะรอเสริมรากครับผม เนี่ย อันนี้ทุเรียนป่า รอมีเวลา ก็จะเสริมรากเข้ากับต้นนี้ ช่วยเพราะว่ามันติดลูกแล้วล่ะ ถ้าต้นนี้ติดลูกปุ๊บถ้ามีต้นนี้มาช่วย ยังไงก็ไม่โทรมครับผม เอาเป็น2 ราก มันก็จะไม่โทรมผมก็จะ ซื้อทุเรียนป่า มาเพาะใส่อีก อันนี้ก็รุ่นหลังปลูก ก็มีปลูกใหม่ไปเรื่อย นี่รุ่นนี้ก็รุ่นหลัง รุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ2 ปีกว่า รุ่นนี้ก็ติดแล้ว รุ่นนี้ทุเรียน4 ปี 4-5 ปีเนี่ย ติดลูกอันนี้แก่จัดแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ถึงขั้นว่าแก่จัดละ แต่ก็มี ด้วงเจาะกระช่างหัวมัน ก็รอตัดชุดหน้า ดูตามัน ตามันจะหดร่องมันจะหายร่องเขียวมันจะหาย ก็ดูใบมันก็ใบไม่ดีเท่าไหร่ครับผม ก็ทุเรียนยังต้องบำรุงไปอีกเยอะ เหมือนเพื่อนๆดูชุดที่แล้วอ่ะ ก็ห่างอยู่ตรงนี้ที่จะต้องปลูกอีก ประมาณ300กว่าต้น เวิร์กเนี่ย แต่ทั้งที่โทรมอ่ะฟื้นหมดแล้ว ก็มะขามนี่ก็อาจจะได้เอาออกครับผมเป็นบางจุด ก็เป็นกำลังใจให้คนทำสวน ตอนนี้ราคาโห ถูกมากแต่ผมก็จะมาปรับมาใช้ วิธีดั้งเดิมครับผม ปรับ มาใช้วิธีรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เคยทำ ทำไมเขาอยู่ได้ ผมก็จะปรับตรงนั้นคือ แล้วแต่เขาจะให้ลูกเท่าที่ให้ได้ ปุ๋ยก็จะเน้นปุ๋ย ธรรมชาติปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวอะไรไปเรื่อยเปื่อย ส่วนบำรุงต้นก็คือไม่ให้ขาดแคลเซียมโบรอนก็พอ กระตุ้นดอกก็มีมั่งแต่ไม่ถึงกับ ติดเต็มต้น ไม่ถึงกับขนาดว่าโห ติดเต็มต้นแล้วสมมติต้นเนี้ยติด100ต้นแล้วผมจะต้องมาตัดทิ้งอีก80เอาไว้20อย่างเงี้ย มันก็เสียการ บำรุงเราที่เราพ่นยาอัดไปเยอะๆเท่ากับมันให้ลูกเกินตัวแล้วบทสุดท้ายเราก็ต้องมาตัดลูกทิ้งเอาไว้แค่นี้เอาไว้แค่นี้ สู้ลดรายจ่ายยาแล้วก็ อย่าไปพ่นเยอะก็พอประมาณสำหรับเน้นๆก็คือฆ่าแมลงเพลี้ย แล้วก็เชื้อรา เราเน้นแค่นี้แล้วก็ บำรุง ปุ๋ยคอกให้เยอะแล้วก็น้ำอย่าให้ขาด ปุ๋ยคอกทางดินนี่เราเน้นอย่าให้เยอะอย่าให้ขาดดีกว่า ส่วนตัวอื่นที่ จะเอามาฉีดพ่นนี่ผมว่าบางทีมันเกิน เราทำทิ้งถ้าทำแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะ เหมือนผมทำมาก่อนนะผมทำมะม่วง ทำน้อยหนาเนี่ย รุ่นพ่อรุ่นแม่พาทำก็คือเขาก็ได้ขายจนราคาก็ไม่ได้ แพงมากเขาก็ยังอยู่ได้เลยเพราะว่าเขาทำเองแล้วก็ ลดรายจ่ายหลายอย่าง นะแต่พอมารุ่นหลังอย่างมารุ่นผมเนี่ย ไปตามสื่อแบบโฆษณา ยาตัวนู้นดียาตัวนี้ดีเอามาฉีดโอ้โห เยอะแยะก็แค่นี้ก่อนครับทุกคนก็เป็นแนวทาง